สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนมารีโนเวทบ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีโนเวทในบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่จะตกแต่งสไตล์แบบไหนนะคะ แล้วก็ธีมยังไงนะคะ ในแบบฉบับของพี่เลยนะ เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะมากันที่ห้องแรกกันนะคะ เข้ามาเลยเดินเข้ามา ห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งพี่ก็จะแบบรีโนเวทห้องนี้ใหม่นะคะ ซึ่งพี่ยังไม่ชอบนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากโต๊ะกันเลยนะคะ เอาอันไหนดีนะ เอาอันไหนดี ลองอันนี้ก่อน เดี๋ยวพี่จะลองวางอันนี้ก่อนนะคะ ว่าพี่ชอบไหม โอเค มันก็สวยนะคะ ทุกคน แต่ว่าพี่ยังไม่ค่อยชอบนะคะ เดี๋ยวพี่เอาเป็นอันนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้กันนะคะ พี่จะเอาเป็นอันนี้นะ มาดูในส่วนของโคมไฟนะคะ พี่จะเอาเป็นอันไหนดี เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน อันนี้มันแบบว่ายาวไปนะคะ ซึ่งพี่ไม่ค่อยชอบโคมไฟห้อยแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเอาห้อยอีกแบบนึงนะ แบบนี้นะคะ โอเค พี่ชอบแบบนี้นะคะ พี่ชอบสไตล์แบบนี้นะคะ เราเอาเป็นอันนี้กันนะทุกคน สวยไหม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพรมกันนะคะ พรมเช็ดเท้ากันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะ เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ดีกว่า ชอบแบบสไตล์แบบสดใสสดใสนะคะ พี่ไม่ค่อยชอบให้แบบห้องมืดเกินไปนะ เราดูในส่วนเก้าอี้กันนะคะ โซฟากันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พี่เอาเป็นอันนี้นะคะ สีนะ โซฟา เราไปเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เรามาเปลี่ยนอันนี้กันด้วยนะ โอเค ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับมุมตรงนี้นะ ลำโพงเปลี่ยนไม่ได้นะคะ <laughs> เปลี่ยนได้แค่อันเดียว อ๋อ มีแค่อันเดียวนะคะ ทุกคน ลำโพง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผนังห้องนะคะ พี่จะเอาเป็นอันไหนดี เลือกก่อน อันนี้เดี๋ยวพี่ขอลองดูก่อนนะคะ ว่าพี่ชอบอันไหน ลองวางสีนี้ก่อนนะคะ ว่าชอบไหม สีนี้มันสดไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองหาดูก่อนว่ามันมีอะไรที่แบบเข้ากันบ้างไหม อันเดิมเหรอ อันนี้ยังไม่ค่อยชอบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนจนกว่าเราจะถูกใจนะคะ ถูกใจตัวเองนะ ต้องบอกอย่างนี้ ถูกใจเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเอาอันไหนดี สีเขียว สีเขียวดีไหม เอาเป็นแบบว่าเรียบๆดีกว่า เดี๋ยวเอาสีชมพูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างบนนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูกันนะคะ นี่ โอเค พี่ชอบแบบห้องแบบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรอีกไหมนะคะ เดี๋ยวพี่ลองเอาใช้เป็นผนังอันนี้ก่อน โอเค พี่ว่าพี่เอาอันนี้ดีกว่านะทุกคน พี่เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านะ พี่ชอบอะไรที่แบบว่าเรียบๆนะคะ เรียบๆ สไตล์แบบสดใสเรียบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน พื้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกดูกันนะคะ ว่าเราจะชอบพื้นแบบไหน พี่เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า พี่เอาเป็นแบบนี้นะทุกคน ชอบแบบว่ามีสีสันนิดนึง <laughs> สีสันแหละเนาะ สีสันแหละ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งในโซนข้างหลังกันนะคะ ตรงนี้เลยนะ พี่จะตกแต่งเป็นอะไรดี เอาเริ่มจากที่ชั้นวางก่อนนะคะ กล้องไม่มีอะไรนะคะ กล้องมีแค่อันเดียวนะทุกคน อันนี้พี่จะแบบว่าอยากให้มีแบบแอร์นะคะ มีแอร์ไว้ในห้องนั่งเล่นนะ เราจะได้ไม่ร้อนกันนะทุกคน <laughs> เราจะได้ไม่ร้อนกันนะ เอาเป็นเปลี่ยนสีดีไหม ไม่เปลี่ยน เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นอะไรดี เราจะเอาเป็นอะไรกันดี เอาเป็นชั้นอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีชั้นไปเรื่อยๆนะทุกคน พี่ชอบให้สีเหมือนๆกันนะ เวลาพี่วางนะ พี่จะชอบให้สีเหมือนกันนะคะ เป็นไงทุกคน เก๋ไหม ดูสิ วางนาฬิกาดีไหม ติดนาฬิกาด้วยดีไหม เดี๋ยวดูซิ มีอะไรบ้าง โอเค เราเป็นนาฬิกาอันนี้ดีกว่า เอาอันนี้นะทุกคน พี่จะเอาอันนี้นะ เดินมาเลย เดี๋ยวลองดูซิว่ามีอะไรให้ตกแต่งไหม อันนี้เป็นอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นแบบติดฝาผนังนะคะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีเครื่องแอร์ตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนดีไหม เปลี่ยนดีไหม เอาเป็นสีนี้นะคะทุกคน โคมไฟ โคมไฟพี่ก็เปลี่ยนนะ พี่จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะตรงนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะคะ พี่จะเปลี่ยนอันใหม่นะ พี่ยังไม่ค่อยชอบอันนี้นะ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า โอเค สำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ ในห้องนั่งเล่นนะ เป็นไงเดี๋ยวพี่พาเดินดูรอบๆนะคะ ทุกคน เอาเปลี่ยนอันนี้ก่อนอีกสักอันนึงรู้สึกขัดตานะคะ ขัดตานะคะ เราต้องเปลี่ยนสีเครื่องดูดฝุ่นกันนะคะ เอาเป็นสีนี้นะคะทุกคน โอเค สำหรับห้องนี้นะคะ พี่ก็จะตกแต่งประมาณนี้นะ ดูกันเลย เป็นยังไงคะ อันนี้ห้องแรกนะคะ แค่ห้องแรกก็แบบว่ากินเวลาไปหลายนาทีแล้วนะคะ นี่ กระโดดขึ้นมาเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันในห้องต่อไปกันนะคะ ใน part หน้านะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งห้องครัวกันนะคะ ทุกคน ถ้าคลิปนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย